มาถึงขั้นตอนการ ปาดบ่าแล้วนะครับ ก็จะปาดให้ดูแค่ ID นะครับซึ่ง reamer ไป 4.98 ก็ ใช้ ดอกปาด 4.98 นะครับแกนปาดนี่ เห็นไหม นี่ 4.98 นะครับ โอเคนะครับก็ สักครู่นะครับ ก็มีดแรกก็เป็นมีด15องศานะครับเหมือนเดิม นี่15องศา ใส่เข้าไป ตั้งมีดก็ด้วยสายตาเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร ที่การตั้งมีด ปึ๊บเดี๋ยวขอใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ เห็นไหมป่าเนี่ยมันเสมอเลยเห็นไหม อันเนี้ย ผมตีหลอดได้แม่นมากตัวไอดี โอเค15องศาเสร็จไปแล้วนะครับ เนี่ย แค่นี้นะครับต่อไปก็60องศานะ60องศาก็กินนิดเดียวนิดเดียวนะครับนิดเดียวไม่ต้องปาดเยอะนะครับจะไม่เหมือน15องศา ปึ๊บ เสร็จแล้ว นะครับแค่นี้ ต่อไปก็วัดดู ระยะ ของวาล์วนะครับ ว่ามันต้องปาดตรงไหนเพิ่มไหมปาด15หรือ45เพิ่มไหมนะครับถ้าไม่ได้ปาดเพิ่มก็แสดงว่า แม่นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ปาดเพิ่มนะครับผมจะ ตัด45เลยนะครับทีนี้ นะครับ ตัด45ไปเลยนะครับแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่มีด45เข้าไปนะครับ ผมจะเป็นคนขี้เกียจหน่อยนะครับก็ แบบนี้เลยนะครับละเอียดทุกฝาเพราะว่า ไม่ละเอียดไม่ได้ครับ ไม่งั้นเวลาไปประกอบ เราต้องมานั่งบดวาล์ว มีใครขี้เกียจบดวาล์วเหมือนผมไหมผมคนหนึ่งนะครับขี้เกียจบดวาล์ว นะครับไม่อยากบดวาล์วเลย นะครับก็ปาดแบบนี้นะครับไม่ต้องบดนะครับที่ผม สนิทเลยนะครับก็ล้างประกอบอย่างเดียว ตามสไตล์คนขี้เกียจนะครับคนขี้เกียจแบบผมมันต้องสูตรนี้แล้วนะครับ นี่ วาล์วก็ไม่งัดนะครับ ระยะก็เหมือนเดิมครับ เห็นไหมเห็นเส้นไหมนี่ ระยะนะครับมาเดี๋ยวเทสให้ดู เดี๋ยวดูงานก่อนนะครับนี่เดี๋ยวงานนะครับสวยเรียบเนียนนะครับ ก็มีหลายคนถามผมอยู่นะครับว่า เวลาเช็ควาล์วเช็คยังไงนะครับ เช็คยังไงนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เช็ดทำความสะอาดเนี่ยทำความสะอาดหน้าฝา เช็ดอย่างมันมีเศษนะครับเช็ดหรือว่าเป่าก็ได้ตามที่เราเป่าก็ได้ นี่ เป่าเสร็จแล้วก็ใช้วาล์วใหม่นะครับวาล์วใหม่ นะครับ นี่เดี๋ยวมีโอกาส test วาล์วด้วยนะครับ ว่าวาล์วเราเนี่ยดีไหมนะครับวาล์วตัวนี้ของเรานะครับนี่ วาล์วตัวงานเกรดของเราเนี่ย มันไม่ดีมันก็จะไม่อยู่ครับ แค่นั้นเอง มันนะหามุมกล้องก่อน นี่ เวลาเช็คนะครับ ผมก็จะ ใช้น้ำมัน หรือโซแนกก็ได้นะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับกดหน้าวาล์วไว้ อันนี้ขออนุญาตใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าใช้นิ้วกดมันก็อาจจะบัง ทำให้มองไม่เห็นนะครับทำให้มองไม่เห็นอันนี้บังหรือเปล่า อ๋อเป็นคลื่นโดนไฟ รั่วเลยทีเนี้ย น่าจะเห็นอยู่ นะครับแล้วก็ใช้เนี่ยเป่านะครับเห็นไหมนี่ เป่านะครับ เนี่ยถ้าเป่าแล้วไม่มี ลม ไม่มีแสงออกมาก็แสดงว่าเนี้ยโอเคนะครับโอเค ไม่มีฟองอากาศพูดผิดนะครับไม่มีฟองอากาศแต่เนี่ยเมื่อกี้มีนิดนึงนะครับมีนิดนึงเป่าแช่ๆนิดนึง ฟองเดียวหรือว่าผมกดไม่ค่อยแน่นไม่รู้นะครับ แบบเนี้ย ผ่านนะครับไม่ต้องบดเห็นไหม ต่อให้เราไปบดมันก็อยู่เหมือนเดิมไม่บดก็อยู่เหมือนเดิมนะครับเราจะไปบดไหมล่ะถ้ามันอยู่แล้วอ่ะ เราก็ไม่อยากไปบดถูกต้องไหมครับนั่นแหละ ถ้ามันอยู่มันสนิทอยู่แล้วเราก็ไม่อยากบดผมเองเหมือนกัน เดี๋ยวผมหาปากกา mark ให้ดูเนี่ย mark หน้าวาล์วก่อน mark หน้าวาล์ว แล้วก็หมุนนะครับหมุนผมจะไม่ค่อยเคาะนะครับไม่อยากให้มันเป็นรอย เนี่ยหมุนหมุนแล้วก็มาเช็คดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยระยะนะครับ เนี่ย เหลือๆนะครับเกือบกลาง เคแบบนี้สบายนะครับสบาย ใช้งานยาวๆนะครับเนี่ย ก็ถ้าฝายังไม่เคยทำมาก็ได้ระยะแบบนี้หมดเลยนะครับแต่ถ้าไปทำมาเอียงมาแล้วเนี่ยผมก็ จะหาระยะยากนะครับเพราะว่ามันมาเอียงแล้วเคยตีหลอดเคยทำอะไรมาอย่างเงี้ยยกเว้นเราจะตีบ่าทำหลอดใหม่หมดเลยนะครับถึงผมถึงจะคุมระยะได้นะครับแบบเนี้ยเห็นไหมคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับแต่ผมละเอียดให้ดูทุกจุดเลยนะครับว่างานผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฟังเสียงก็รู้แล้วนะครับเนี่ย วาล์วก็ลื่นๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราก็ไม่นั่นอยู่แล้วนะครับเนี่ย นี่ดูวาล์วผมยกขึ้นมาเลยนี่เห็นไหมเด้งลง นี่ แล้วแต่คนสั่งนะครับเนี่ยอันนี้เป็นรถซิ่งก็จะ เน้นแบบนี้ให้หน่อย นี่ โอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเนี่ย บาตาลงกลึงชาติวาซาบินะครับก็ รับจบให้ทุกงานนะครับ ขอแค่บอกนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ชอบกดไลค์ฝากกดไลค์กดช่วยชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบเรื่องผลงานก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ ประกอบเครื่องให้ดูนะครับคัน53ก็ฝาตัวนี้แหละนะครับแล้วก็คันเนี่ย ล้อแม็กแอบซิ่งนะครับไป let's go.